เอาเลยอ่ะ
มาซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ แล้วก็ วิ่งไปซื้อน้ำแข็งมา ให้แจ๊สเรียบร้อยแล้ว โอเค ทนไหมครับเนี่ย ทนนะครับ โอเค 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 อ้าว โอเคนะ สบายใจกันได้นะ ผมซื้อน้ำแข็งยัดใส่ บอกไปเรียบร้อยแล้ว ไจแอนท์ ยังไม่ใส่พัดลมให้มันเลยนึกว่ามีพัดลมไหมนี่ เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ